จับมือฉัน เราจะไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ภัณฑิรา สุวรรณเทสนะคะ หรือว่านุ้ยนะคะ ก็นุ้ยอยู่ ISUZU ชัยเจริญกิจสาขากิ่งแก้วค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปค่ะ ค่ะ หลักๆนะคะ นุ้ยก็จะรับนโยบายนะคะ แล้วก็เป้าหมายจากผู้บริหารระดับสูง หรือองค์กรนะคะ แล้วก็นุ้ยจะนำสิ่งเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับฝ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็วางแผนร่วมกันว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้มันบรรลุเป้าหมาย หรือสิ่งที่องค์กรคาดหวังนะคะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราคาดหวังมาตลอดว่า เราจะต้องติด top สิบ ให้ได้ใน Top Dealer Award นะคะ จากร้อยกว่า dealer อย่างน้อยต้องติด top สิบ ให้ได้ แต่ณวันนี้ต้องบอกว่า ISUZU ชัยเจริญกิจอะค่ะ ติดอันดับมาอันดับที่ ห้า อันดับที่ สี่ และ แล้วเป้าหมายของเราเป้าหมายใหญ่ก็คือเราจะต้องไปที่ หนึ่ง ให้ได้ค่ะ ต้องบอกว่านุ้ยอยู่ในกลุ่มไทยรุ่งมาทั้งหมด สิบเจ็ด ปีนะคะ สิ่งที่นุ้ยซึมซับจากองค์กรหรือผู้บริหารระดับสูงเลยก็คือเรื่องของ ดี เอ็น เอ ค่ะ กลุ่มไทยรุ่งนะคะก็จะมีเรื่องของการสร้างพนักงานให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็เป็นองค์กรที่ไม่ได้เน้นเรื่องของยอดขายอย่างเดียว แต่เน้นเรื่องของคุณภาพ การดูแลเอาใจใส่ลูกค้านะคะ เพื่อให้องค์กรเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะก็คือนุ้ยได้รับจากกลุ่มไทยรุ่งค่ะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่นุ้ยอยู่ที่กลุ่มไทยรุ่งมาเนี่ยค่ะ ก็นุ้ยจะได้รับแนวทางการบริหารงานจากผู้บริหารระดับสูงนะคะ เรื่องของการให้คำปรึกษา การให้ความรู้ ไม่ว่าจะผู้บริหารระดับไหนเนี่ยท่านก็ไม่เคยกักความรู้เลยนะคะ ก็จะให้คำแนะนำคำปรึกษาตลอดเวลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นุ้ยก็จะนำมาใช้กับพนักงานในฝ่าย นะคะ ก็น้องๆทุกคนสามารถปรึกษาปัญหากับนุ้ยได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ เราก็จะแก้ไขไปด้วยกันนะคะ ซึ่งนุ้ยมีคติในใจก็คือต้นไม้ต้นเดียวอะค่ะ มันไม่สามารถเป็นป่าที่ร่มรื่นได้ ทุกๆต้นมีความสำคัญเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะต้นเล็กหรือต้นใหญ่ ฉะนั้นเราต้อง ไปด้วยกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะ องค์กรเราเนี่ยเป็นองค์กรที่สนับสนุนให้พนักงานเติบโตอย่างมีคุณภาพ มี career path ที่ชัดเจนนะคะ ฉะนั้นอยากฝากบอกพนักงานทุกคนว่าขอให้ตั้งใจทำงานในหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ เราต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะโอกาสเนี่ยมันไม่เคยรอใครค่ะ ขอบคุณค่ะ
จับมือฉัน เราจะไปด้วยกัน